สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีพฤษภ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ เปิดไพ่เปรียบเทียบนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า สิ่งที่คุณเปรียบเทียบนั้นนะ A จะดีกว่าไหม หรือว่า V จะดีกว่า ลองเปรียบเทียบ คุณอยากให้ A เป็นอะไรและอยากให้ V เป็นอะไร เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนะครับ โอเค ใบสุดท้ายเรียบร้อย ทีนี้เรามาดูข้อมูลกันนะครับ A อยากให้ A เป็นอะไร แล้วก็ V อยากให้ V เป็นอะไร A ครับ ใบแรก ไพ่ใบที่1 ไพ่ข้อมูลหลักนักเรียนนักศึกษาจำไว้เลยนะ ไพ่ข้อมูลหลัก ให้ข้อมูลอะไรกับเรา ราศีพฤษภ เลือก A นะ มหาดเล็กถือเหรียญหรือว่าเด็กถือเหรียญ เห็นคุณค่า ใช้อย่างถูกวิธี ใช้ให้คุ้ม ใช่ป่ะ เพราะว่ามหาดเล็กถือเหรียญนะเรียนรู้วิธีการใช้งาน ทำยังไงให้มันคุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มเงินที่จ่าย ใช่ป่ะรู้วิธีว่าทำยังไงให้มันคุ้ม นะคุ้มค่าคุ้มราคานะ keyword นี้นะ ต้องรู้วิธีด้วยนะ คุณต้องการความคุ้มค่า V คุณต้องการใครสักคนหนึ่งมาช่วยทำให้ความสำเร็จ A เนี่ยคุณประสบความสำเร็จด้วยคนเดียว มาเด็กถือเหรียญมหาเด็กถือเหรียญมีเงินอยู่ในมือแล้วฉันทำได้ ตัวฉันสามารถสร้างมูลค่าได้ V ต้องการใครสักคนเป็น partner เพื่อเดินสู่ความสำเร็จไปพร้อมๆกัน เราเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วว่า A นี่คือ alone นะ A นี่คือคนเดียว V เนี่ยทำสองคนมี partner ทีนี้เรามาดูต่อ ในกรณีถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะ A เนี่ย ได้เงินมา V ต้องกู้ร่วม ต้องมีสองคนช่วยแรงกัน เดี๋ยวเรามาดูต่อ ไพ่ใบที่สองข้อมูลขยาย A ขยาย เป็นไฮโรแฟนต์ ถ้าคุณต้องการสิ่งที่มันมีค่าสิ่งที่ดีที่สุดคุ้มค่าคุ้มราคาไฮโรแฟนต์คุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องทำอย่างไร ไฮโรแฟนต์รู้อยู่แล้ว มีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบก็รู้หมดแล้วรู้แจ้ง รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร ไฮโรแฟนต์นะผมให้ ความหมายนิยามไฮโรแฟนต์ว่าความรู้กฎเกณฑ์กฎระเบียบ เรารู้และเราเข้าใจ การที่เราจะได้อะไรมานั่นนะ ถ้าเราทำผลดีมันก็ได้ผลดีถ้าเราขี้เกียจเราไม่ขยันเราก็ได้น้อย เรารู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไร แต่ถ้า V เนี่ยร่วมด้วยช่วยกันมี partner ไพ่ใบ ที่สองข้อมูลขยายสี่ไม้คือ ราชินีดาบ คุณตัดสินใจได้เลย คุณพร้อมที่จะตัดสินใจอย่างมีเหตุมีผล เพราะฉะนั้น A เรียนรู้และเข้าใจ V ใช้เหตุใช้ผลตัดสินใจ เพราะฉะนั้น A เนี่ยอยู่ในกฎอยู่ในเกณฑ์ รอรับคำสั่ง ได้ไหมแต่ V ไม่ต้องรอรับคำสั่ง V นี่ตัดสินใจได้เลย เดี๋ยวเรามาดูไพ่ ใบที่3คำแนะนำบอกว่าไง A คำแนะนำบอกว่า Devil มีความต้องการมาก V ล่ะ เปลี่ยนพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ทีนี้เรามาดูกัน A กับ V อันไหนดีกว่าครับ ถ้าเลือก A เนี่ย มันได้ตามที่เราต้องการ แต่ V เนี่ยเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นราชินีดาบ เกิดความขัดแย้งได้ไหมมันเอาแน่เอานอนไม่ได้มันต้องตัดสินใจมันต้องร่วมด้วยมันไม่สามารถตัดสินใจได้คนเดียว เพราะฉะนั้น V ทำอะไรแล้วแต่ต้องมี partner ประสบความสำเร็จไปด้วยกันแต่เวลาตัดสินใจ มันตัดสินใจช้า มันต้องรอเขาตัดสินใจ รอก่อน มันไม่สามารถตัดสินใจได้ทันทีทันใด Wheel of Fortune เอามั่งไม่เอามั่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ทีนี้เราเริ่มปฏิปต่อข้อมูลได้แล้วนะ เพราะฉะนั้น V ถ้าเราเลือกทำกับเขาเราไปเอาไปลงหุ้นส่วน ไปมี partner ทำงานร่วมกับเพื่อนมันก็จะมีปัญหาปัญหาคือเปลี่ยนแปลงบ่อยเปลี่ยนแปลงยาก ได้ไหมมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบง่ายๆ หรือถ้าอยากเปลี่ยนเปลี่ยนเลยราชินีดาบ Wheel of Fortune ได้ไหม แต่ถ้าเกิดเรามองว่าสี่ไม้ราชินีดาบ Wheel of Fortune เนี่ย แปลว่าถ้าเรามีหุ้นส่วนแล้วการตัดสินใจมันจะ ง่ายขึ้นทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เร็วขึ้นได้ไหม ถ้าเรามองในเรื่องของกรณีแล้วเราไปกู้เงินกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถถ้าเราไปกู้ร่วมจะทำให้การตัดสินใจนั้นง่ายขึ้นไหม ถ้าเรามองแบบนี้นะ แต่ในอีกในหนึ่งในทางกลับกันถ้าเรามีสองคนเนี่ย เวลาจะตัดสินใจอะไรมันก็ตัดสินใจมันต้องรอ มันยากใช่ไหม เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ใช่ไหมไม่เหมือนเราทำคนเดียวไม่เหมือนกับ A นี่ทำคนเดียวอยากได้อะไรก็ได้ ใช่ป่ะ เด็กถือเหรียญ Hierophant Devil ทำด้วยตัวเอง มีกฎมีเกณฑ์ทำตามขั้นตอนได้มาแน่นอน เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วนะว่า A คือทำคนเดียวทำตามกฎทำตามระเบียบ ได้มาครอบครอง แต่ V ถ้าทำกันสองคนมันมีเรื่องของอำนาจในการตัดสินใจ มันมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นอันไหนดีกว่ากัน พอเรามาเริ่มมองมุมละ A น่าจะดีกว่าใช่ไหม ไม่ต้องไปพึ่งพาใครทำเองชงเองเล่นเองตัดสินใจเองประสบความสำเร็จคนเดียว แต่ V เนี่ยถ้ามี partner มันมีการตัดสินใจที่ง่ายแต่มันก็มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรือเปล่า เพราะ Wheel of Fortune มันแปลว่าการเปลี่ยนแปลง มีแต่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงตลอดเลย เพราะฉะนั้น เราเริ่มมองเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งว่าถ้าเราทำคนเดียวเราคิดเองเออเองตัดสินใจเอง มันง่ายกว่านะ กับการที่เราต้องมีใครสักคนหนึ่ง ประสบความสำเร็จด้วยกัน แต่มันมีเรื่องของการตัดสินใจฉันว่าอย่างนี้เธอว่ายังไง เดี๋ยวเธอก็เปลี่ยนไปเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนมา มันก็หาความเอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะว่า Wheel of Fortune คือ มันไม่แน่นอน แต่ถ้าเป็น Devil อ่ะอยู่ในมือเราอยู่แล้วไง โซ่ล่ามอยู่ในมือเราได้ตามที่เราต้องการ แต่ Wheel of Fortune นั้นมันมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเราเริ่มมองเห็นความชัดเจนระหว่าง A กับ V แต่ถ้าเลือก A เนี่ยไพ่แนะนำคือมันได้ตามที่เราต้องการ แต่ถ้าเลือก V ไพ่บอกว่ามันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะ เพราะราชินีดาบ เวลาตัดสินใจทีมันต้องใช้เหตุใช้ผล มันช้าหรือเปล่ามันมีความช้าในการตัดสินใจหรือเปล่า แต่ถ้าเป็น A อ่ะ ถ้า A เนี่ย เป็น Hierophant เราเองเป็นคนตัดสินใจเราเป็นคนออกกฎเราเป็นคนทำกฎเกณฑ์มาจากตัวเรา เรารู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วนะ A ทำคนเดียว V หาคนมาร่วม เพราะฉะนั้นมันก็จะมี detail มีรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วถ้ามีคนสองคนนะมันเป็นยังไงนะคุณยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะเวลาตัดสินใจอะไรเราตัดสินใจคนเดียวไม่ได้เราต้องมีอีกคนหนึ่ง ร่วมในการตัดสินใจนะโอเคไหมแล้วถ้าเขาตัดสินใจไม่เหมือนเราล่ะเรารับฟังความคิดเห็นเขาได้ไหมแต่ถ้าเป็น A เนี่ยคิดเองทำเองทุกอย่างเราดำเนินการด้วยตัวเองหมด นะเพราะฉะนั้นโอเคเราเข้าใจแล้วนะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับที่ผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ